สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะคะ เป็นตัว Isuzu Mu-7 นะคะ เครื่องยนต์ 3,000 ddi i teq commonrail นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 189,000 บาทนะคะ เป็นรถบ้านแท้นะคะ รถเพิ่งเข้านะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้จอดหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันนะคะ คันนี้แจ้งก่อนนะคะว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หายากนะคะ รถครอบครัว7ที่นั่งนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันนะคะ คันนี้ไมล์น้อยมากนะคะ ไมล์แท้นะคะ ไมล์อยู่ที่ 149,000 นะคะ อันนี้จอดเดี๋ยวรอให้ช่างมาขัดนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันนะคะ รถสวยนะคะ รถสวยมาก ใครหาอยู่นะคะ ใครที่พลาดคันที่แล้วนะคะ มาต่อคันนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดลูกค้าไกลๆมาคือไม่ผิดหวังนะคะ ขับรถกลับได้เลยนะคะ ภายในสะอาดนะคะ เบาะหนังโทนสีเทานะคะ เนี่ยสภาพค่อนข้างเดิมๆ ลูกค้าใช้น้อยมากนะคะ เพราะว่าลูกค้าทำงาน สมุดคู่มือเล่มกุญแจครบนะคะ สีขาวทูโทนนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันนะคะ มีกล้องหลัง แดด นี่นะคะ สีสวยนะคะ ใครสนใจนะคะ กลัวไม่ทันสายด่วนได้เลยนะคะ 0874656665 นะคะ อันนี้ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะ